เขาใช้โล่มนุษย์ไหมผม confirm เลยโล่มนุษย์ล้านเปอร์เซ็นต์ กลับกันผมอยู่ในพื้นที่เนี่ยทางทหารเขากันนะครับ ไม่ให้คนของฝั่งไทยเนี่ยเข้าไปในหน้าแนวแบบนี้ เพื่ออะไรเพื่อไม่อยากให้มีการเจ็บหรือปะทะ แต่กลับกันเขมรเนี่ยเขาสนับสนุนให้คนไปอยู่ที่หน้าแนวเลย นะเพื่อใช้เป็นโล่มนุษย์เพื่อให้เกิดภาพของการปะทะแล้วก็จงใจให้เกิดการปะทะ
ค่ะเพื่อจะใช้ภาพนี้ไปฟ้องชาวโลก
นะครับ ใช่
เป็นวิธีการจงใจ
จงใจเลยจงใจ จงใจครับ
เป็นวิธีการยั่วยุจงใจให้เรา
จงใจ
มีการทำร้ายเด็ก มีการทำร้ายผู้สูงอายุ
จงใจแล้วตัวของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยตามหลักถ้าเราบอกว่าไม่แสวงหาผลประโยชน์จากเด็กเราต้องห้ามเห็นเด็กเฮ้ยออกไปจากพื้นที่อย่าเอาเด็กเข้ามา
อืม
ไม่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่กับเด็กเลยนะแล้วก็ตอนฟาดก็ปล่อยให้เขาฟาดของไทยไม่ห้าม
อืม
พอเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทหารกับตำรวจเขมรก็ช่วยฟาดด้วย
อืม
นะช่วยกันลากรั้วช่วยกันขโมยรั้วอีก
อืม
ค่ะ
อันเนี้ยถือ ใช้โล่มนุษย์แน่นอน
แล้วก็ผสมโรงด้วย
ใช่คือวิธีการแบบนี้ของเขาอ่ะเขาไม่ได้เพิ่งทำเขาทำมาตลอดทศวรรษที่ผ่านมาเขาก็ทำมาตลอดช่วงระยะเวลาตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยลุกเข้ามาที่บ้านหนองจานแล้วเขาเป็นศูนย์พักพิงใช่ไหมคะและหลังจากนั้นเนี่ยที่มายึดพื้นที่นาของประชาชนไทยอ่ะเขาก็ใช้วิธีนี้อ่ะมาโดยตลอดและทีนี้เนี่ยทางเราต่างหากที่มันช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดใช่ไหมมันเออเลอะเตอแล้วก็เป็นม้าอารีจนเกินควรอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นพอถ้าจากที่ท่านไม่รับพูดเนี่ยจากที่ท่านคุณกันพูดเนี่ยดิฉันว่าวันนี้มันเพียงพอแล้วอ่ะกับการที่จะต้องแจ้งให้บรรดาพวกสหประชาชาติตามกฎบัตรได้ทราบอ่ะว่าเขาอ่ะทำพฤติการหนึ่ง สอง สาม สี่และตอนนี้มันเราจับได้ด้วยซ้ำไปว่าทหารปลอมเป็นพระ
อืม
อ่า
วิ่งตีหัวกระบาลกันไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลอมเป็นพระทั้งนั้นเนี่ยทหารกัมพูชาปลอมเป็นพระเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ถูกแฉออกมาหมดแล้วรวมทั้งลูกเมียทหารทั้งนั้นเลยที่มาเนี่ยรับจ็อบเพราะฉะนั้นก็ปลอมปลอมกันมาเนี่ยทั้งนั้นเลยเออดังนั้นเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ นี่
ทางทางตามกฎบัตรสหประชาชาติหรือตามในแง่ของมนุษยชนจนจะกลายเป็นมนุษยทนอยู่แล้วเนี่ยทนเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พอสมสมควรแล้ว
ค่ะ
วันนี้ต้องได้เวลาแล้ว
อืม
ในการที่จะต้องบริหารจัดการอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด